สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งครับวันนี้จะมาขอเกริ่นคู่มวยศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 9 นะครับวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีช่วงเช้า 7 โมงจนถึงเกือบเที่ยงนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 นะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดไปทางทวีปอเมริกาด้วยวันนี้ก็จะขอพูดถึงนักมวยไทยที่ขึ้นชกในรายการนะครับมีทั้งหมด 2 คนดังนี้คนแรกนะครับมวยไทยแบนตัมเวทนะครับเสมาเพชรแฟร์เทคเจอกับฟิลิเป้โลโบนะทั้งคู่นะครับเคยเจอแล้วก็เคยได้ชิงกับน้องโอมาแล้วนะผลก็คือโดนน็อกโดนเก็บไปทั้งคู่นะฮะการมาเจอกันในไฟต์นี้ก็เหมือนเป็นการทำอันดับในรุ่นนี้นะ ให้มีความเคลื่อนไหวนะครับโดยปัจจุบันเสมาเพชรนั้นตอนนี้อยู่ในอันดับรองอันดับ1นะส่วนฟิลิเป้โลโบนะครับ เคยอยู่ในอันดับ5นะครับแต่ว่าพอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เข้ามาในรุ่นนี้แล้วก็ชนะทีนึงเนี่ยก็พรวดพลาดเข้ามาอยู่ในอันดับ 5 แทนที่เขาเลยแล้วฟิลิเป้โลโบนี่ก็แพ้น็อกน้องโอตั้งแต่ศึก 1X นะก็โอ้โหปี 2 ปีมาแล้วเนี่ยจากนั้นมาก็ยังไม่ได้ชกเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะถ้าพูดถึงฟอร์มเนี่ยเสมาเพชรก็เป็นต่อแน่นอนนะครับมีคิวการชกเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดนะหันไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ฟอร์มดีด้วยชกถูกต้องตามกติกาปรับตัวได้เร็วมากนะ ไฟต์นี้กลับมากติกามวยไทยนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกถ้าเสมาเพชรชนะนะก็จะอยู่อันดับ1ต่อไปแน่นอนแต่อันดับใน ONE Championship นะครับก็ไม่ใช่กฎที่ว่าคนที่ได้ชิงจะต้องอยู่ในอันดับ1อันดับ2อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่กฎตายตัวหรอกอยู่ในอันดับไหนก็ได้ชิงได้โดยซ้ำนะเอาเป็นว่าก็ต้องชนะเพื่ออยู่อันดับ1ไว้ก่อนแหละโดยคู่ของเสมาเพชรนะครับในตอนแรกนะคนที่จะประกบเจอกับฟิลิเป้โลโบนี่ก็คือเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะแต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับกลายมาเป็นเสมาเพชรแทนเป็นมวยค่ายเดียวกันนะก็ค่ายแฟร์เทคนะเนื่องจากว่ามีกฎอยู่นะครับใน ONE Championship ถ้านักมวยคนไหนแพ้น็อกมานะจะต้องหยุดการชกไปกี่วันกี่วันตามที่เขากำหนดเนี่ยถ้าแพ้แค่คะแนนนะก็จะหยุดการชกน้อยกว่าการแพ้น็อกนะพอเฟอร์รารี่แฟร์เทคแพ้น็อกไปนะครับก็เรียกได้ว่าถูกถอดออกจากโปรแกรมไปแล้วก็เป็นเสมาเพชรนะครับเข้ามาเสียบแทนและแอดมินก็คาดเดาว่าทางรายการก็เลือกเสมาเพชรนะก็น่าจะเหมาะสมอยู่อ่ะเพราะมวยในคู่นี้นะครับจะเป็นการ standby รอในกรณีที่มวยคู่ชิงแชมป์นะผู้ท้าชิงอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเหตุผลอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้เขาถอนตัวแบบกระทันหันเนี่ยก็จะเป็นมวยคู่ในรายการที่เหลืออยู่นะในพิกัดเดียวกันเนี่ยมีโอกาสส้มหล่นจะเสียบชิงแทนได้นะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงเนี่ยเสมาเพชรก็น่าจะเหมาะสมที่ได้ถูกเลือกชิงมากกว่าที่จะเป็นฟิลิเป้โลโบทั้งชื่อเสียงอันดับ ranking แล้วก็ฟอร์มล่าสุดเนี่ยเสมาเพชรขึ้นมาเสียบชิงได้เป็นคู่เอกแบบไม่น่าเกลียดอะถึงแม้เขาจะเคยแพ้น้องโอมาแล้วก็ตามในการชิงแชมป์ในปี 2019 นู่นน่ะซึ่งทาง ONE Championship ก็ทำแบบนี้มาตลอดนะลองไปสังเกตดูได้เลยนะถ้าเกิดมีศึกใหญ่ที่มีการจัดชิงแชมป์ป้องกันแชมป์กติกาใดก็ตามเนี่ยจะมีคู่ประกอบรายการที่มีนักมวยอยู่ในอันดับ ranking รองลงมาในกติกานั้นรวมอยู่ในรายการด้วยเสมอเลยไม่ก็มีนักมวยที่มีชื่อเสียงพอตัวอยู่ในรายการด้วยในน้ำหนักรุ่นนั้นน่ะเพื่อที่ว่ามีกรณีฉุกเฉินนะครับสามารถที่จะนำสลับขึ้นมาเสียบชิงแชมป์ได้ทันท่วงทีนะในกรณีแบบนั้น คู่ถัดมานะครับคนไทยคนที่2นะเป็นคู่เอกในรายการเลยนะน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครั้งที่ 8 แล้วอ่ะจะเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับแฟนมวยชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อดีตแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะก็ฝากฝีมือมาแล้วนะครับเจอกับรถถังเจอกับ 3A อะไรแบบนี้เจอมาให้เห็นแล้ว แล้วครั้งนี้นะครับเขาขยับขึ้นมาชิงในรุ่นแบนตัมเวทนะพูดถึงโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับลีลามวยไทยนี่ก็เหลือรับประทานน่ะเตะก้านคอหมุนตัวศอกกลับฟันศอกจามปักศอกเรียกได้ว่าทำผิวไหวไหลลื่นเป็นธรรมชาตินะแถมยังสามารถเปลี่ยนการ์ดเป็นมวยซ้ายมวยขวาได้ตลอดอ่ะ โดยโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับขณะนี้มาฟิตซ้อมที่ค่ายมวยที่ประเทศไทยของเรานะครับค่าย WMC ละไมมวยไทยที่เกาะสมุย แล้วก็เตรียมตัวมายาวนานนับเดือนเลยอ่ะเพื่อจะขึ้นชิงแชมป์ในไฟต์นี้กับน้องโอนะครับ โดยตัวเขาเองนะครับแพ้ครั้งสุดท้ายนะครับก็คือเดือนมกราคมปี 2020 นะครับโดยแพ้ TKO ให้กับรถถังในยกที่ 3 นะครับไฟที่โดนต่อยท้องแล้วมีอาการจุกลงไปโดนถลุงแพ้ไปนั่นแหละจากนั้นเขาก็ทำฟอร์มขึ้นมาเรื่อยๆอีกครั้งนะครับชนะคะแนนทาอิกิไนโตะชนะคะแนนมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็ไฟขยับน้ำหนักมาเป็นรุ่นแบนตัมเวทนะชนะคะแนนวลาดิเมียร์คุชมินแบบไม่เอกฉันท์นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับในศึก ONE Fight Night 4วันเดียวกับที่รถถังไล่กระทืบโจเซฟลาเซลี่นั่นแหละซึ่งไฟที่ขยับมารุ่นแบนตัมเวทนะเป็นการชกแบบ catchweight ด้วยนะน้ำหนักตัวแบบตกลงกันน่ะก็ตกลงกันที่148 ปอนด์นะครับก็เกิน145 ปอนด์ไปนะฮะแบนตัมเวทนี่กำหนดไว้ไม่เกิน145 ปอนด์นะถ้าเกิดชก148นั่นหมายความว่าไฟต์ก่อนหน้านี้ชกเกินรุ่นแบนตัมเวทไป3 ปอนด์นะผลการชกนะครับถามว่าประทับใจไหมก็บอกเลยว่าไม่นะฮะตลอดการชกก็ไม่ค่อยเดินนะครับแล้วก็เท่าที่ดูนะการออกอาวุธนี่ก็จะช้าแล้วก็อืดกว่าเดิมด้วย ไม่เหมือนสมัยตอนต่อยรุ่นฟลายเวทนะยังมีความว่องไวมากแฮกเกอร์ตี้ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์นะครับเรียกได้ว่าตัดสินให้แพ้ยังได้ด้วยซ้ำนะในไฟต์วันนั้นเท่าที่แอดมินดูอะฟอร์มในรุ่นแบนตัมเวทนะครับก็ยังไม่สุดติ่งนะแล้วมาได้ชิงเลยแบบนี้ก็คงจะด้วยบารมีชื่อเสียงเก่าในอดีตซึ่งเคยเป็นแชมป์ฟลายเวทมาก่อนเนี่ยก็อาจจะมีผลด้วยส่วนหนึ่งนะในการที่ทางทีมงาน ONE Championship เนี่ยคัดเลือกให้เขามาชิงกับน้องโอในไฟต์นี้เลย แล้วพอซาวเสียงดูแล้วนะครับแฟนมวยส่วนใหญ่ก็มองว่าไวไปด้วยซ้ำนะที่แฮกเกอร์ตี้จะขึ้นมาได้ชิงอย่างไวเลยเนี่ย ทั้งที่ฟอร์มขึ้นมารุ่นแบนตัมเวทไฟต์เดียวเนี่ยน้ำหนักยังทำตัวในพิกัดไม่ได้เลยอะแถมการชกก็ไม่ได้หรูหราหมาเห่าเท่าไหร่นะไฟต์ถัดมาได้ชิงเลยแบบเนี้ยคนก็มองว่าสู้น้องโอไม่ได้นะแล้วเผลอจะโดนน้องโอเอาถึงน็อกด้วยซ้ำอ่ะแฮกเกอร์ตี้ก็โดนต่อยท้องออกอาการลงไปนอนตัวงอในการเจอพลังหมัดรถถังมาแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดแฟนมวยจะเปรียบเทียบมองว่าถ้าเกิดโดนพลังหมัดของน้องโอบ้างเนี่ยแฮกเกอร์ตี้ก็โดนต่อยท้องร่วงงอขี้ก้องขี้หักในเหมือนเดิมแน่นอนน่ะแต่เอาละในเมื่อเขาถูกเลือกมาแล้วนะครับในการขึ้นมาชิงกับน้องโอเนี่ยน้องมวยก็คงเดินหน้าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่างเดียวแหละเราก็คงจะไปประมาทโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไม่ได้แน่นอนนะความได้เปรียบเรื่องของช่วงชกความสูงบวกกับการออกอาวุธศอกที่อันตรายมากนะครับของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยฟันศอกฉวัดเฉวียนไปมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าศอกคมด้วยน้องโอก็ประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะแล้วผมก็เชื่อได้ว่าน้องโอเนี่ยระเบียบวินัยดีเยี่ยมนะก็ไม่ประมาทนักมวยคนไหนอยู่แล้ว ส่วนฟากฝั่งน้องโอนะครับชนะรวด10ไฟต์ใน ONE Championship นะครับแล้วก็การชกในครั้งนี้นะเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 8 แล้วอะ5ไฟต์หลังสุดนี่นะเรียกได้ว่าพวกเด่นๆดังๆเนี่ยเรียกได้ว่าน้องโอเก็บมาเรียบบุตเลยทั้งเสมาเพชรรถเหล็กฟิลิเป้โลโบเลียมแฮริสันอาราวดีลามาซานอฟเนี่ยไม่ครบ5ยกเลยสักคนนะฮะฉายาราชันฆ่าไม่ตายยิ่งอายุมากยิ่งเผ็ดร้อนแก่กล้าวิชามวยไทยสุดๆเลยอะไฟต์ล่าสุดก็เห็นกันไปแล้วนะครับในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่1นะครับป้องกันแชมป์เจอกับอาราวดีลามาซานอฟฟิตมาให้ตายยังไงครับก็โดนไล่ต้อนตือโดนน็อกไปจนได้อะโดนน้องโอสอยไปแบบสุดมันระทึกใจมากเลยอ่ะน้องโอเป็นเบอร์หนึ่งในใจของแอดมินเลยนะที่ว่าตอนนี้มีโอกาสก้าวไปสู่ค่าตัว10ล้านบาทเป็นคนแรกของไทยเลยแล้วถ้าเกิดน้องโอทำหน้าที่ได้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสนใจการได้แชมป์อีกเส้นหนึ่งฝั่งคิกบ็อกซิ่งก็ได้เนี่ยถ้าไฟต์นี้ชนะแฮกเกอร์ตี้แล้วเราลองกวาดตาลงไปมองรองอันดับอื่นๆในรุ่นนะซึ่งขณะนี้นะครับก็ชนะมาทั้งหมดทุกคนแล้วอ่ะชนะน้องหมดด้วยซ้ำเนี่ยอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ ONE Championship เนี่ยจะต้องผลักดันมวยดีมีฝีมือจากศึก ONE ลุมพินีเลือกตัวเจ๋งๆเลยนะครับเซ็นสัญญาขึ้นมา ONE Championship มาประกบเจอน้องโอนะให้เขามีคิวชกต่อไปเรื่อยๆได้แล้วก็เท่าที่ดูนะครับก็มีหลายคนเลยนะครับที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะและถ้าเกิดถามว่าน้องโอฟอร์มมาแรงขนาดนี้แล้วเนี่ยเวลาชกเนี่ยมีสัญญาณความเสียวให้เห็นไหมนะครับมันก็มีครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้านะน้องโอก็โดนหมัดลามาซานอฟไฟล่าสุดนะมีอาการแกว่งให้แฟนมวยเสียวซ่านให้เห็นมาแล้วนะดังนั้นก็ประมาทคู่ชกทุกคนไม่ได้หมดนั่นแหละเอาเป็นว่าเสาร์ที่ 22 เมษายนนะเดี๋ยวรู้กันเลยนะครับว่าน้องโอเขาจะขยับไปอีกขั้นหนึ่งเข้าใกล้นักมวยค่าตัว 10 ล้านเป็นคนแรกหรือไม่นะในการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 8 นะครับและถ้าเกิดถ้าชนะเนี่ยก็จะเป็นการชนะรวด 11 ไฟต์ในศึก ONE Championship เลยและผลการชกนะครับอาจจะพ่วงทำให้เฮกเกอร์ตี้นั้นนอนหลับยาวๆนอนสบายก่อนครบ 5 ยกด้วยหรือเปล่านะก็ไปลุ้นเอากันนะฮะลุ้นเอาโบนัส 50,000 เหรียญไปด้วยอีกก้อนนึงหรือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับจะทำรถผ้าป่าไทยคว่ำหลังสงกรานต์ทั้งประเทศนะโดยการกระชากแชมป์จากเอวน้องโอไปได้แบบช็อกไปทั้งเอกภพเลยหรือเปล่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับรู้ผลกันแน่นอนนะรอลุ้นกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ